กระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้นในคลอโรพลาสต์และแบ่งออกเป็น2ปฏิกิริยาหลัก คือปฏิกิริยาแสง และปฏิกิริยาตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ ในเบื้องต้นเราทราบกันแล้วว่าปฏิกิริยาแสงเป็นกระบวนการเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานเคมีในรูปของ ATP และ NADPH ซึ่งต่อไปจะเป็นการเรียนรู้เรื่องของการนำสารพลังงานสูงทั้งสองชนิดนี้ไปใช้ในการสร้างสารอินทรีย์ ซึ่งคือน้ำตาล โดยมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นสารตั้งต้น ขั้นตอนนี้เรียกว่า วัฏจักรคาลวิน วัฏจักรคาลวินเกิดขึ้นภายในคลอโรพลาสต์ในส่วนของสโตรมาซึ่งเป็นของเหลวที่มีเอนไซม์และสารอินทรีย์หลายชนิดละลายอยู่ ซึ่งวัฏจักรคาลวินจะประกอบด้วยขั้นตอนในการเกิดปฏิกิริยา 3 ขั้นตอนหลัก คือคาร์บอกซิเลชัน รีดักชัน และรีเจเนเรชัน ขั้นตอนที่ 1 คาร์บอกซิเลชันหรือ carbon fixation เป็นขั้นตอนที่สารอนินทรีย์คาร์บอนจากโมเลกุลของคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกตรึงจากบรรยากาศเข้ามาในคลอโรพลาสต์ทำปฏิกิริยากับไลบูโรส 1,5 บิสฟอสเฟตหรือ RuBP ซึ่งเป็นสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอน 5 อะตอม โดยจะอาศัยการทำงานของเอนไซม์ไรบูโรส 1,5 บิสฟอสเฟตคาร์บอกซิเลสออกซิจิเนสหรือเรียกย่อๆว่ารูบิสโก ผลจากการรวมตัวของ RuBP 1 โมเลกุล กับคาร์บอนไดออกไซด์ 1 โมเลกุล จะได้สารที่มีคาร์บอน 6 อะตอม แต่สารนี้ไม่เสถียร จึงมีการเปลี่ยนโครงสร้างไปเป็นสารอินทรีย์ที่มีคาร์บอน 3 อะตอม คือฟอสโฟกลีเซอเรต หรือเรียกย่อๆว่า PGA จำนวน 2 โมเลกุล ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ตัวแรกที่เสถียรในวัฏจักรคาลวิน ขั้นตอนที่ 2 Reduction เป็นขั้นตอนที่โมเลกุล PGA ถูก reduce ให้เป็นฟอสโฟกลีเซอราลดีไฮด์หรือกลีเซอราลดีไฮด์ 3 ฟอสเฟตหรือ PGAL หรือ G3P โดยอาศัยสารพลังงานสูงที่ได้จากปฏิกิริยาแสง หรือ ATP และ NADPH โดยที่ PGA จะรับหมู่ฟอสเฟตจาก ATP แล้วเปลี่ยนโครงสร้างเป็น 1,3-บิสฟอสโฟกลีเซอเรต แล้วรับอิเล็กตรอนจาก NADPH เปลี่ยนเป็น PGAL หรือ G3P PGAL เป็นสารประกอบประเภทน้ำตาลที่มีคาร์บอน 3 อะตอม และกลุ่มฟอสเฟต 1 กลุ่ม PGAL ที่ได้บางโมเลกุลจะนำไปใช้ในการสร้างน้ำตาลซูโครสในไซโทพลาซึม และลำเลียงไปให้เซลล์อื่นที่สร้างอาหารเองไม่ได้ หรือนำไปสร้างแป้งเก็บสะสมไว้ในคลอโรพลาสต์สำหรับใช้ในกระบวนการอื่นๆ เช่นกระบวนการหายใจในไมโตคอนเดรียเป็นต้น ขั้นตอนที่ 3 Regeneration เป็นขั้นตอนที่ PGAL บางส่วนจะถูกนำไปสร้างเป็น RuBP ใหม่ เพื่อทดแทน RuBP ที่ใช้ไปในขั้นตอนของ Carboxylation จะได้เป็นสารตั้งต้นสำหรับวัฏจักรคาลวินในรอบต่อๆไป ซึ่งในขั้นตอนนี้จะอาศัยพลังงานจาก ATP ที่ได้จากปฏิกิริยาแสง ในการที่จะได้ PGAL 1 โมเลกุลไปใช้ในการสร้างน้ำตาลหรือแป้งนั้น จะต้องเริ่มด้วยการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ 3 โมเลกุล เข้ารวมกับ RuBP 3 โมเลกุล ซึ่งจะได้ PGA จำนวน 6 โมเลกุล เมื่อผ่านกระบวนการ reduction จะได้ PGAL 6 โมเลกุล PGAL 5 โมเลกุล จะถูกเปลี่ยนกลับไปเป็น RuBP 3 โมเลกุล ที่ใช้ไปในกระบวนการคาร์บอกซิเลชัน และคงเหลือ PGAL 1 โมเลกุล ไปใช้ในกระบวนการสร้างน้ำตาลหรือแป้งต่อไป กระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์นี้มักจะเรียกกันว่า Carbon Reactions แต่จะไม่เรียกว่า Dark Reactions อีกต่อไป เนื่องจากในปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า แสงมีความจำเป็นสำหรับกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์ เช่นเอนไซม์หลายชนิดในวัฏจักรคาลวินจะทำงานได้ดีต้องอาศัยแสงเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นจะเห็นได้ว่าสารประกอบตัวแรกที่คงตัวที่ถูกสร้างขึ้นจากวัฏจักรคาลวิน จะเป็นสารประกอบที่มีคาร์บอน 3 อะตอม ด้วยเหตุนี้พืชที่มีกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์โดยอาศัยวัฏจักรคาลวินเพียงอย่างเดียว จึงถูกเรียกว่าพืช C3 ตัวอย่างพืช C3 ได้แก่ ข้าว มะม่วง จามจุรีเป็นต้น นอกจากพืช C3 แล้วยังมีพืช C4 และพืช CAM ที่มีกระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์แตกต่างไปจากพืช C3 ซึ่งพืชกลุ่มนี้จะถูกแบ่งโดยใช้กระบวนการตรึงคาร์บอนไดออกไซด์เป็นเกณฑ์ พืช C4 ได้แก่ข้าวโพด ข้าวฟ่าง อ้อย เป็นต้น พืช CAM ได้แก่สับปะรด กระบองเพชร กล้วยไม้ เป็นต้น ซึ่งจะได้กล่าวรายละเอียดในครั้งต่อไป